มันอยู่ซื่อนี่เหรอฮู้มันนี่
เร็วๆขุดเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ดงสวรรค์ไทบ้านครับมื้อนี้พาพี่น้องมา
เขาลงก่อน เขาลงก่อนเดี๋ยวของจับเขาด้วย
หากินอาหารใต้ดินครับผม มาแทงเอียนครับแทงปลาไหลครับพี่น้องครับ
เซี่ยวขุด
นี่ครับกับสองสหายครับ อีกผู้หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวน้องกูนี่
กำลังเดินทาง
กำลังเดินทางมา
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขุดเซี่ยวมึงเห็นหางมันบ่นี่ออกมาแล้ว
ผู้หนึ่งกำลังเดินทางอัน ผู้หนึ่งกับประสบอุบัติเหตุครับพี่น้องครับคิวพอลิดอนครับแผนกขึ้น
ไป เดี๋ยวมึงนี่ก่อน
เอาคือบ่ปักไว้มาถือว่าถือแล้วว่าซั่นครับพี่น้องครับ
บ่ถึงมันไหลมันแล่นออกมา
ก็คือมันอยู่ออกมาคือ
เจ้ ขุดแล้วล่ะ
ขุดเลยเซี่ยวขุดเลย
เซี่ยวขุดเลย
เอาหมากยังไงลงมา ได้ล่ะล่างอยู่หันไหม
จะตั้งขึ้นไปเอาเสียมนี่ด้วย
อันนี้มากน้อยติ
คืออย่างซับโตขาดใช่ปะ
กูขุดเอง
ได้ล่ะ
ค่อยๆตัว
จะทางสปายแหละ
บ่ตีหรอก
เออว่าไปยังสร้างมัน
ผู้เดียวตัวโทรหา
ผู้ใด
ผู้ใด
เอาเสียมาสร้างมัน
เนี่ยมาเห็นสร้างมัน
มีฟิล์ม นี่เนี่ยมึงลงกูนี่เสียกู มันลงลึกแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
เอาเสียมา
เลิกมันก็อยู่ในอวยนี่แหละมันบ่ไปไสดอก
ว่าหันแล่นออกเลยวะ
ว่าสิหยิบเอาเลี้ยวไอ้อ้อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงคือมาหยิบเอา
เออ
โตบักใหญ่ไหมวะหันนี่
เอานี่แหละ เรื่อย
มันไปไกลแล้วดิ
มันอยู่ในอวยนี่แหละมันสิไปไสไกลเนาะ
มันอยู่นี่แล้วหัน
เซลแท่งเป็นว่าเซล
บ่รู้
มึงขาดอย่างเดียวเดี๋ยวมึงแท่งมึงหูขาดอย่างเดียว
ขาดอย่างเดียว
ขาดอย่างเดียวเดี๋ยวมึงหู
ขุดเลยเสี่ยวขุดน้ำเลย
เอาขุดเบิ่ง
เสี่ยวกู
ลงมือขุดเลย อ๋อนี่ครับ
ข้างหน้าเลย
สมาชิกใหม่ ครับ แจ้งข่าวพี่น้องนะครับน้องไข่มุกเสียแล้วนะครับ รถเหยียบตาย
มึงแท่งเป็นขาดอย่างเดียวเซล
เอาเสียมหน่อยมาเสี่ยวเอาเสียมหน่อยมา
นี่ครับ นี่ทั้งหลังนี่ปักทั้งหลังนี่
โอ้ยน่าสิดึงขึ้นเลยเนาะหันเลย
มึงดื้อขึ้นเลย
นี่หูหนึ่ง
ครับ
นี่หูไปทางนี้เนาะมึงเห็นบ่หูที่ทางเขาแท่งเนี่ย
หูหนึ่ง นี่หูหนึ่งอยู่เนี่ยเด้อ
เที่ยวแท่งเลยเที่ยวแท่งขาเลย
ห่างหายไปหลายคลิปครับพี่น้องครับดงสวรรค์ไทบ้านเฮา ยากภารกิจนะครับ
ขึ้นเครื่อง
นั่น ไหลเป็นน้ำไหลออกมา
ขึ้นเครื่องมา มึงถัดเอาเรีย นี่แนว
หมอแล้วนอนดินจังซี่เนาะ
เฮ้ยนั่นนี่
บ่แม่นบ่ทันแม่นหูมันซื่อๆ ซ้ายขวา
เห็นวะ ขึ้นมานี่
ไปทางพุ่นนำบ่พุ่นไหลไปทางพุ่น
มันมาทางไหนวุ่น
นั่นไปนั่น
มาทางนี้
พุ่นไปพุ่นไปพุ่น
เดี๋ยว
โอ้เป็นตะมันอยู่ด้วยกันเห็นอุ้ย
เอา
ยังล่ะ
อิหยังล่ะ
เครียด
เหี้ย หู้ไปสองทางสามทาง
สามหนึ่ง
พุ่น
หูเทิงก็มี
มันจะไปไหลไหลแล้วนี่
เอาใจเย็นปลาไหลดิน
นั่นละใจเย็นใช่ไหม
ขุดปลาไหลเนาะ
ว่าหันไปใจเย็นเหรอ
เออมองใจเย็นแหละ
ใจเย็นเดี๋ยวที่
เออใจเย็นแล้วเนาะลงมาทันหอดอยู่เนาะ
แท่งแท่งหลักดัก
ลงพี่อะพื้นล่าง
เออเขียวว่าลงพี่อะเขียว
จากว่า
ลงพื้นละ
ลงพื้นจะมาแรงข้างบนนะ
พี่เขียว มากเลยนี่บักโจก
แล้วมาที่ไหน
มันมีจักหู้น่ะ
มันมีทางนี้หูหนึ่ง หูทางนี้สุดแล้ว มันมีหูแรกหูทางนี้
เงินลงมีหูลงหูหนึ่งบ่แม่นติ
แม่น หูลงหูหนึ่ง
บ่เซียนบ่ได้กินมันเด้ออะไร เก่งอีหลี
บักเจียวดึงเอาเมีย
อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าลืมแล้ว
<laughs>
ดึงเอาเลยเหรอ
มันหัวมันไปทางไหนซั่น
หัวมันอยู่ทางล่างเดี๋ยวมันถอยหลากออกมา
แม่น
มันก็สิหมุนเป็นตัวบัดนี้
นี่
เห็นไป
เมียนบัว เมียนอยู่
นี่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 หางหางอยู่นี่
ออกนี่หางออกนี่แล้วออกนี่แล้ว
หางอยู่นี่นี่นี่จะออกนี่หูนี่ล่ะ
นี่ละ
เดี๋ยว
ในอวยนี่ละ
นี่
นี่ครับพี่น้องครับพอตัวแล้วอันไหน ใหญ่เติบอยู่เด้อ
บ่มีถุงใส่มัน
เดี๋ยว นี่นะ
โยนขึ้นโคกแล้ว
เดี๋ยว หางอยู่นี่
ถือไปครับ
ถืออยู่นี่
ซักไป
เห็นหางครับ
ถืออยู่ได้นี่ ดังปดๆอยู่นี่
นี่
เห็นปะ
รุด เออนั่นนั่นปดนะ นี่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อันดังปด อันวิทย์บ่ได้วิทย์ดังปดเลย เห็นบ่เห็นบ่
นี่ครับอยูซื้อเหลี่ยมครับพี่น้องครับ
ถือกัน ถือกันบ่
อ๋อเตรียมเรียกโอ้
ถอดออกเลยครับ
ฮะ
โอ้บอยมีพี่น้องครับเบิ่งครับ
ตัวไม่
เบิ่งครับเบิ่งโอ้พูดนะ
ถือบ่
ถือครับ
ว่ามันถือแล้วแท่นดังปดปดปดด้วย
เจออยู่ นี่ครับพี่น้องครับ
เปียวเนื้อมาใส่ไหม
เที่ยวแท่งไปมันเอาฟังเสียงมันปดปดปด
ปาด ยังแต่ออกหูนี่เจ้าน้อยนี่ออกหูเลยนี่
มันแทงมาถือฟังอยู่
ถุงหยังมาใส่
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเนื้อมาใส่เนี่ย
เอาว่าแม่นเอามานำ
โอ้
เดี๋ยวมันแท่งมันเอาฟังเสียงน้ำพร้อม
เต็มแรกครับเต็มแรกครับพี่น้องครับ
ปกย่างไงวะ
อย่างใหญ่เลย
บ่งึด
ป้าคือสิหลายเดี๋ยวลงมาที่แหลกเห็นเลย
ตัวนี้สีดำกับตัวนั้น หูนั่น
มีอีกหูอีกมั้งครับ
หูหมด ดำดำเสียม
โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับแต้มแรกนะครับ
ที่แรกแท่งเรามันเอาหางออกมาเนี่ย บอกเชี่ยวมาดึง
ก็ที่นี่ย่านขึ้นไปมันโท
มันเลย
มันสิลงน้ำ
เพราะ ท่านแท่งนี่ได้อยู่เสียบ่หู
ห้องกู เดี๋ยว
ได้ครับ
หูนี่ตัวนั้นสิบ่เงี้ยตัวนี้
นี่มันครับโอ้
นั่นหูมัน
แม่นะครับพี่น้องหูอยู่เสียนะครับ
ตอนแท่งเขาแท่งไปสิอยู่แท่งอยู่ข้างล่างก่อนเนี่ย
ครับไหลมันขึ้น
ไล่นี่ขึ้นบน
ไหลมันขึ้น
มือดูดมันมีคนแท่งคือแท่ง
ครับ
ไรเดียวเนี่ย2 กิโลกว่ามันจะปุ่น
ปาด
2 กิโลกว่า
ถ้ามีคนลัดซอยนี่ได้ดิ
ขวดเอาขวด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 
ครับ
ตีเอา ลูกนี่แถวนี้ไม่
แข้งมัน
นะครับพี่น้องครับนะครับ
เป็นตาอยู่ค่ะ
ไม้หนึ่งนะครับนั่น ซื้อมือนะครับ เดี๋ยวสิ
ต้องให้จับปังจับเป็น
หนึ่งไม้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งขุดแท่งไม้นี่กับขุดไม้นี่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ <laughs> ของดีตรงตา
บ่พอ 10 นาทีเนาะ
นะครับบ้าไม้นั่นไว้ก่อนนะครับบ้า
บ่แม่น ถามมาแม่
ไม้นั่นไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาเอานี่ครับหูหนึ่ง
ขุดเลยบ่เซลเฮา
อะอยาก
ขุดเลย
ขุดเลยขุดเลย
อุ้ยข้างสปายเนี่ย
บ่ทันใจ
แทงมาทันใจครับขุดเอาครับพี่น้องครับ
เอามีการว่าเอาแบบใจเย็นๆ
มันเย็นแล้วว่าตัวนี้มันบ่ธรรมดา รุ่นเดียวกันอยู่ดิ
จิตไส้เดียวกันนี่ละป่า
มึงเบิ่งน้ำ
นี่พี่น้องครับ
เอ้า
มีสัตว์จวกจวกว่ะเบาๆเบาๆ
มึงก็จือ
เดี๋ยว
ครับดินดำน้ำซุ่มครับ
ไม่ดอก
นี่อยู่หน้าดูนนะครับนี่ครับพี่น้องครับทางไปนมัสการพระบรมธาตุหน้าดูนนะครับ
แต่ละอันที่มึงสามว่าหันดิ แรงของมันดิสุด
แค่สองอันเลย เดี๋ยว กูขุดยากแท้ดิน
สาน้ำออก
ขุดยากแท้ดินนี่น้ำ แข้งยังดิ
แท่งรัดไว้
มันต้องมือไป
นี่ครับพี่น้องครับกำลังแท่งมาท่านใจขุดเลยนะครับ วัยรุ่นใจร้อน นี่ครับ แต้มแรกครับ
อู้ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ครับมัน
กำลังสิกลางหู
เบอร์ให้กลางหู
ตักหนาเลยเจ้า
อยู่
ทางเที่ยงก็บ่ขึ้นหูเด้
ครับ
นี่ตัวมันคือ
ขึ้นไปพุ่น
เนี่ย
บ่ฮ้อนดิเซียว
บัว
ป้าโท
ใส่เสียมันหอด
เอา
โอ้
พี่ คุณลองทำดิ พี่หูเซียวหูแถบอยู่พี่
นี่
มันกู
เดี๋ยว
คุณนี่ดูคุณนี่ด้วย คุณหน่อยกูเนี่ย
ขุดลัดกัน
โผกันเด้อระวังเด้อ
นี่ครับพี่น้องครับ
หมากนี่ก็ยังสิรุด
แม่นแม่นแม่น
กดตอกไว้เนาะ
นี่น้องกูซื้อผิดกูซื้อนี่กูซื้อนี่
มันมีตามกัน
กูเลย สั่งเอง เอาเสียงไงคุณไง
เดี๋ยวมันหมาก
มันนั่น
มันลวน
รอน เอาเซลปลายังอยู่บ่เซล
ยังอยู่ครับ
นี่ไง
แม่น
น้ำขอนเล่นดูละดูละ
แต่ว่ามัน นั่นจับเอาไปลายแบบบ่รู้มันเหลือหลายปานใด
มันจงไว้หยังมันแห้งมันตาย
หมื่นเลยว่ะ
โอ้นั่น
โอ้ย
<laughs> ครับพี่น้องครับ
หูหันจะขุดน้ำไง
อันนี้ครับบ่ทันเห็นตัว
มันคือสุดของเรื่องว่ะ
ขึ้นเทิง ขุดเบิ่ง
ผู้หนึ่งเก่งมิ่มผู้หนึ่งเก่งแง่ผู้หนึ่งเก่งอันแม่เงาแต่
3-4คนยังครบยังพอบาท
เออ อันผู้มักปีนกัน
เจ็บ
บินได้ปีนนี่ดีปีนคือซูเปอร์แมน
เดี๋ยวสิพา พี่น้องไปยามคนเจ็บนะครับไปวัดถนนมาบาดเบิด คิวบ่ดีหลอน
ขุดมาซิ
ขุดยากแล้วเสียมมึงสิ
ยากแล้ว
นั่นน่ะเจ้าหูนไปทาง เจ้าเห็นหูนบ่ หันหูมันสิเทิง
มันมีหูล่างอยู่มึง
นี่ละ
โอ้ยนะครับพี่น้องครับสาเก่าอันนี้สูบออก
โจกเบิ่ง มึงโจกเบิ่ง
พี่พี่พี่แล้วพี่ พี่ พี่
ถอยหลังดิ
นี่
ต้องโกยนะครับพี่น้องครับ
คุยไว้ซื่อๆดอกครับ ไม่ได้
เปิดหน้าดินออก
มึงขุด ขุดเลยเฮาบ่แทงแม่งดอก
เครื่องน้อยมาตั้งนี่เที่ยว
ฮะ
เครื่องน้อยมาตั้งนี่ปั๊บดูน้ำมันเบิดโกยไปนี่ โกยโกยไปหนาไปหนา
ครับ
เต้นออกมาได้นะ
แม่นอยู่
กูนั่งกันได้ดีบอกร่างหลายเลย
เดี๋ยวอันนี้ข้อมันอยู่
ลอก เอาคือแมคโคร
เดี๋ยว
โกยโกยโกยออก
เดี๋ยวน้ำซึมมา
ลบ
เต้นมันเองเลย
เลยนี่ เดี๋ยวนี่แม่ ไปป่ะนี่หูหนึ่งอะ
มันก็น้ำซึมกัน
เออนี่มันเป็นอย่างนี้
มันสิไปทางไหนล่ะ
อันนี้
นี่กูว่าหูนี่ปะ
หูนี่ล่ะ
เออหูนั่นน้ำไหลลึดๆๆๆ
แม่นเทียมมันบ่ขึ้นดิ
เดี๋ยว
เอาเลย
เอาเสียมาพูดอย่างเดียวเฮา
ขุดไว้เบิ่ง
เศร้าแล้วกู
แทงบ่เป็น
บ่ทันแข็ง
มาท่านใจ
บ่ทันเซียน
แทงมาเราซิว แทงเอาแหลมไปแทง
ครับ ไปเลยครับพี่น้องครับน้ำไหล
อุ้ยน้ำไหลอยู่ใหญ่มาก
เดี๋ยวมึงแทง มึงอยู่กูดิ
เบิ่งนิ้วกันเด้อ บิดพร้อมอย่างดีเด้ ออกมานิ้วชี้เอามันคือนิ้วสิว่าเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกของหัว ของหูหลัง
หูลางไรหูลาง
เดี๋ยวมันขุดยากเดี๋ยววะ
มันนั่นเนาะมันเปียกแล้วเนาะ
มันขี้ดินอันนี้เนาะ
เจ้าหูนั่นห้ามพลาดเด้อ
ครับ <laughs> หูใหญ่หูนั่น
ตัวนี้ก็ตัวนี้
ไล่แทงไล่ไปแต่พี่แล้วไล่มันขึ้น ไล่แต่ในน้ำ
เหมือนที่มันเฮาขุดอยู่หนองเฮาแหมขุดดักๆไว้เลย สปาย
แจ้งถือมันสิถอยดากถอยดากมาฮอดเห็นหางอยู่
นี่ครับหูไล่
หนีเฮาคน
น้ำมันนี่มันจะใส่
ซื้อนั่นแหละ ยังมา
นี่ครับไล่ขุดขึ้นไปนะครับพี่น้องครับ ออกไปสองคือกันเด้นั่น หูหนึ่งขึ้นไว้พุ่น เดี๋ยวระวังมือกันเด้อนั่นจก
คนอยู่หากูเนี่ยนี่ นี่
แมคโครหน่อยเนาะ
บ่ได้เบิด ถ้าเก็บโลด
จ้างชั่วโมงละ1,500มาโกยอั่น ปลาไหล เดี๋ยวหัวตัว จมลึก
อุ้ย
อู้
ออกออกออก
มันต้องถ่ายไปสิค่อยๆ
บ่ทันหมดละเบิ่งของฉันเนี่ย
ตึ๊บ เล่นขี้ตมครับพี่น้องมื้อนี้
เห็นมัน
เห็นตัวไป
เห็นมัน เห็นบ่
ระวังแผลในเรื่องสปาย
เห็นตัวไปไป
รุ่นเท่าๆกันนี่แหละ
ติโว้ ยับยับยับ ระวังแผลเด้อนั่น ครับทอๆกันไล่ๆกันนะครับพี่น้องครับ
นี่ล่ะ แหนมสัก
นี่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 แหลม
เดี๋ยวล้างมือก่อนมันวะ อีปิงก็ถือการเมื่อกูก็บ่มี
อยู่ไสอีปิง
อยู่นี่ละ
ว้าย บ่ลงน้ำเดี
บ่ลงน้ำเลย
มันอยู่ครับหว่านแห คันบ่มีปิง
แม่น
สู้ตายกันแหละ
แต่ว่าแปลก
แตก
ว่าแม่นโพดคือกัน
แม่นคนอยู่ ปตท. ได้ยินเบิดเด้
มื้อใด
เฮ้ย
มันโกย
มื้อผู้ใดว่าให้ไปงุ้มกันนะ
มื้อพุ่นบ่ได้อยู่ใกล้ ปตท. เด้ล่ะ
อ๋อ มื้อนี้เซลมาขออยู่นี่ตรงไง
โอ้ มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ฮ้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ไฮ่นาวะ
เนี่ย
ครับพี่น้องครับ เห็นตัวแล้วว่าซั่น ว่าเท่าๆ ไล่ๆกันครับ ตัวบางหันครับ
เอาเสียมแทงลงนี่ดู คมเลย เออนั่นแหละงัดงัดมา
ตายไปละตัวนี้
ตาย
ตางเอาน้ำ ใส่จักหน่อยเนี่ย เอาน้ำใส่จักหน่อย เอาไปใส่น้ำเดี๋ยวจะปล่อยปลาไหลเด้อ
เอาน้ำโกยใส่กรอบน้ำใส่เอา
เดี๋ยวมึงออกก่อนมึงออกก่อน
เออนั่นแหละ
พุ่นทางพุ่นทางพุ่นเอาทางพุ่นไหมทางเป็นแปลนพุ่นไหม ไปเบิ่งน้ำหนองเลยไปมันสิปล่อยปลาไหลเด้
เฮ้ยเฮ้ย ไปทางน้ำอีก
ได้ให้หาเด่นให้หมดพายเฮ็ด
กรอบเอา
มันมือน้ำมันอันนั่น เห็นตัวอยู่บ่หั่น
เห็นเห็น
โอ้แจ๋ว
กรอบเอา
หลายหมายอู้ หลายหม่องอยู่นี่พุ่นทางพุ่นก็แม่น
เอาเสียมมาดู
เลิกปานนี้แทงคันบ่โกยบ่ได้ดอก
แทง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 
บ่ขุดอะ
กันแทงกันแทงแม่งก็ได้
ระวังนั่นก่อน
<laughs> เสียมมาขึ้นมือมือ
เทียมเล็กก่อนมันนี่
เสียมเล็ก
มันก็เลยมึน
เรียนขี้ตมครับมื้อนี้ครับ ก็ได้เอสโซตลาดสดนี่มาไป
ไอ้โซ่เงื่อนเว็บ ไซส์อันมิม
เก่งผู้ละทาง
คันหามิมต้องให้เว็บว่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
ฮะ โย่
ฮะ
มันไปใส่ปะ
เอา
น้ำมันนันดาเด้อพ่อ เฮ็ดฮอดตัวมัน
พอแล้วมา
จุกมึง จุกมึงเนี่ย ไปทางไหน
เดี๋ยว
มึงเห็นมือกูอ่ะ
เห็นบ่เห็นหูบ่
พี่แม่นบ่วะพี่พี่ พี่พี่
โอ้น้ำท่านบ่น้อเนาะ
คือสากลงมายังซั่น
มันเหลือกดิ
เลิกขี้ตมมันนี่
ซาโลเมโคมากเลยครับ
เบย
มึงไม่ปะ
แม่นบ่
ไม่ทำมันหรอก ไม่ลงเลือกแล้ว ไป
ฮะ
มึงขึ้นมาก่อน
กูว่าอยู่ระแวกนี้ก่อนว่ะไปเที่ยวละหมู่
ไปที่ละมองมันสิเลยเอาตรงนี้มันได้ก่อน
นี่หาน้ำมึงนี่วะ ขุดบ่ได้ตะกี้
บอกว่ามันบ่มีตัวเดียวดอก
ไปอยู่จังไหน
มันมีหลายหูอยู่ดิ เชี่ยวเอาขึ้นเนี่ยนี่
มันต้องใส่กับ
เห็นว่าหันคือบ่แทงมันไว้
มันมุดออกมามันหัน บ่เอาก่อนนี่เป็นไง คันนี้บอกโจกนี่โอ้
บักโจกบ่มีติเซียว
อันสตางค์แล่นไปถามแล้วพ่อใหญ่เบิ่งสตางค์
ไปเร็ว ลายืมบักโจกหนะครับว่าจั่งซี้ นั่นครับ เกินไปบักโจกนะครับ เอามาสีดแห้งเถอะ โอ้ยเต็มขาอาเนี่ย
เล็กปันหูแง่วะ
ที่เขียวหูหนึ่ง แม่นบ่
มันสิหลายตัวอยู่เดะ
อยู่ละแวกกันนี่ล่ะ
แม่น
พี่หูหนึ่งอ่ะพี่
สิฮู้พันกันละง่อมละง่อมอยู่นี่
บ่แม่น
แม่นบ่
พ่อกูลงไปเทื่อแล้ว
หมาก็ร้อนพอหมา เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปเอาบักจกมาตามล่ารูนี่นะครับ เอาให้ได้ตัวใหญ่ว่าซั่นครับ
กูทางนี้มันอยู่ น้ำบ่ไหลเลยดิ
นี่ครับพี่น้องครับหลังจาก ได้มาตัวหนึ่งไปขุดว่าหันกับพลาดนะครับ มันลงไปลึกนะครับ อันนี้มาไล่อีกรูหนึ่งครับนี่
บ่แม่นมืออาชีพครับ
อันนี้บ่แม่นมืออาชีพนะครับ มือสมัครเล่น
มันเป็นหูเก่าแหม
ไล่เบิ่งแล้ว
แม่นบ่
อืม สุดจัดปัด
สุดแล้ว
จัดปัดเลย เนาะ หาไปเรื่อยๆครับ
เจ้าฮู้เทิงเด้นั่นแม่นบ่
แม่ หูเทิงส่วนหลายมันบ่ได้ดอก
มันบ่อยู่ดอกรูเทิง
มันซัดขึ้นเทิงมันก็สุดเลยมันก็ออกมา
ขึ้นไปหันใจมันติ
หูหนึ่งน้ำซ้ำน้ำเสียบ่แม่นนั่นหูนั่น
บ้าติ รูส่ำนั้นยังส่ำงูเหลือมพู้นตั่ว คิดมันครับพี่น้อง เว้าไป3 อาทิตย์แล้ว เขาก็ได้มา
เบิ่งว่าไงหมดเบิ่งเขียด
เสียดายเนาะปางจับเขียดให้ยายมาเฮา
กันสิทันมันลงน้ำ นั่น ต้องไล่ไปเรื่อยๆแล้ว ทางพู้นล่ะปลาไหลมันมักอยู่จั่งหม้องจั่งซั้นจั่งพู้นครับพี่น้องครับผมสิไปซ้ำอยู่ครับ ว่าไล่ไปว่าหั้นไล่บ่ทันนะครับ อิหยัง หน้าแดง
แดงติ
แดงแล้ว
แดงตัวหาว
หน้าน้องนางนั้นแล่กว่าใคร <laughs> โอ้สมุนเซียวคือมาตรฐานแท้วะพู้นน่ะ
แก้มน้ำตาลน้ำแดงใส่และมองไม่ใจแก้มแดงแดงก็มอง
วาย
แล้วเสี่ยวอีปิง
ฮ้วย
ห่วยเซี่ยวกูลงน้ำ
แผลเด้อสปายแผลอักเสบเด้อ
นี่ล่ะเมื่อนั้นตอนน้ำใสๆยางมาตักน้ำหมดผักขาเป็นแผลจมลงไปรูมาเลย
มันถืกกิน
เห็นเป็นโตมาเลย
แม่บ่แม่นจอเด้อติสบาย
มามาพี่มาหาทางเพียโคกเพีย
มามามา
กูเดี๋ยวมึงข้างนั้นก่อนเมื่อกี้มันอยู่หันหลัง
เออไปเบิ่ง
หามันลง กูสูบน้ำ
เอาคือบ่เครื่องหน่อยมาตั้งนี่ขึ้นมา
หือ
คันมัน
เอา
เหลี่ยมผู้ใดนั่นคือขี้ร้ายแท้ โอ้ลงโค้งเลย
อันนี้ขึ้นสนิม
ใส่เบิ่งหาเบิ่งฮู้นี่
อันนั้นของบักคิวอ่ะอันนี้ของกู
เออนี่ของบักคิวอ่ะ เหลี่ยมปัญญาอ่อน เบิ่งว่าแล้วเห็นบ่นี่
มามา
เบิ่งไป
กลับมาอีกนะครับเอสโซตลาดสดครับ
สปอมันแทงบ่ถึงแล้วเนาะเหลี่ยม
เป็นหยัง โอ้ยมัน จ้อมกันเนาะมันบ่จางเนาะ
คือเจ้าของว่ะ
คือเจ้าของแหนมนั่น
คือเจ้าของว่ะ
คือเจ้าของคิวพอลิดอน เว้าพื้นมันเบิ่ง YouTube
เฮ้ย เสี่ยวมึงวางนะของกูอ่ะคนนั้นนะ
ไหน
คนนั้น ขุดลงเลยขุด
คนใด
โคตรบักทางตั้ง
ว่างั้นนะ
หมางเลยเฮา
เห็นฮู้อยู่ติ
มันมีหูอยู่เด้แต่เอาบ่ได้ไหม
เอสโซไปเบิ่งเอสโซไปเบิ่งงูเหลือมเอสโซ
ไปเป็นไรเบิ่งมา
ในถังน่ะ
งูเหลือมโตทำแขนนี่ เอามาเบิ่ง เอายางมาเบิ่งเมื่อกี้
<laughs>
ลูกยังนี่
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิอันเอาอะไรมาว่า อัน
ต้นดอกเหลือง
ปอเทือง
เออว่าสิมื้ออื่นจั่งสิโทรมาถามว่าอิหยังว่าสิคิดได้มื้ออื่น ว่าสิว่าอิหยังก็สิคิดได้
อัน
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 เอาบ่ได้ดอก
อ๋อ
เอาพี่ลงมา
เดี๋ยวว่ากินบ่เป็นนี่ต่อวะ
เอ้า
นี่แหละดีแล้วมันสิบ่อิ่ม
รับตายำยำอื่นโลก
ผู้ลางคนแพ้เนาะเลือดดังไหลมันแม่นบ่ซั้นเดะ
วันนั้นไปตัดผมให้หมู่ว่ะ ส่งแมง
แซ่บบ่
จากรองโซ่กลายเป็นนักเรียนว่ะ
บอกให้เอาแบตเตอรี่มานำ
นะ
แบตเตอรี่มา
เดี๋ยวสิเอามาอยู่มันฮ้อนอยู่เดี๋ยว
โอ้ยจากพ่อกูดีใจเลยเถอะ
ใส่เบิ่ง โอ้ยบายแล้วบายอีกตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
ตายกับกินคือเก่า
กินคือเก่า
เขี้ยว มันแม่นตัวนั้นอยู่ติตัวนั้นคือหางอ่อนๆกว่านี้
แม่นตัวนี้แหละทางแดงไวๆเลย
เปลี่ยนสีเลย
จำได้จำหน้ามันได้อยู่ว่าจั่งซี้
เออมันคือบ่มีตามันเนี่ยมึงจั่งใด
โอ้ซาวเดาไปเนาะ โอ้
เสี่ยวขุด
หมั่งเลยพูด
ม้างเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งผลการม้างนะครับ
คือว่า
ครับพี่น้องครับ นั่งโซกันแล้วครับเบิดพลังแล้วนะครับ ได้ไม้เดียวได้ตัวเดียวนะครับแต่ตัวแรกที่มานะครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่ เมื่อยนะครับผุดไล่ขุดมา
มันบ่ค่อยมีหู
บัดนี้มันลงไปลึก อันตมทั้งล่างมันเล่น
ยกขึ้นมาเชื่อ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้ใหญ่อยู่นั่น
ใหญ่กว่าคุยกับคน
นี่ครับ
เออเจ้า
<laughs> ยังล่ะ
แม่
โอ้ยอย่าอุบัติเหตุเด้อ
ไม่ว่าอยู่หน้าบ้านเด้อ
นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อยนะครับเบิ่งร่องรอยนะครับไล่ขุดไล่หาทางล่างมันเล่นนะครับทางสิเอาได้เบิดนี่คือ ต้อง สูบน้ำก็ยากรถแมคโครแล้ว มาหลอก ออกกองนี่
คันหลอกซาก็ได้หลายอยู่แล้ว
ฮะ
คันหลอกซานี่
ได้แล้ว เผลอมีหอนงูพุ่น
เว้ย
นี่ครับเพิ่นนี่หาหยังเด้อเบิดมือเบิดเว้นนี่ พุ่นครับส่วนโฮมอยู่สองครับพุ่นครับไกลๆพุ่น ไม่เห็นดอก นี่ครับนี่ครับนักล่า ไม่เรียนซื่อๆบุนั่น โซกันว่าเสียยังกินตัวเดียวตัวใหญ่ๆ กินได้เบิดล่ะ จังสิมาเห็นอยู่นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าเอาบ่ได้นะครับมันลงไปลึกเดี๋ยวรอมันขึ้นหู้อีก น้ำเมียนมันอีกรอบหนึ่ง เมื่อยครับเบิดพลังงาน มีคนมาส่งน้ำบ่นอ คือจังได <laughs> คนมาส่งน้ำส่งหนองเอาพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยว พาไปหาอยู่หากินอีหยังนั่นนี่พาพี่น้องติดตามรับชมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมาครบครับเลยบ่ค่อยมา